นี่เลยครับตามสัญญานะฮะเมื่อกี้สัญญาว่าจะพามาเลี้ยงข้าวแต่ว่าขอเลี้ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวแทนปกติทานเส้นอะไรครับ
ได้ สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ไม่มีแต่ว่าเอาคล้ายๆกันเป็นเส้นแบบหมี่เหลืองอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่เหลือก็ได้
หมี่เหลืองได้นะ
ไปเลยครับ
เริ่มเลยครับ มาตรวจฟุตดีกว่า
คือที่ถ่ายมาแบบเสียงรถเสียงอะไรเต็มเลยอะได้เหรอ
มีทั้งเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรบกวนไม่ต้องกังวลนะครับผมนี่ตัวช่วยผม S25 Ultra มี Audio Eraser อยู่เดี๋ยว detect เสียงเอาว่ามีอะไรรบกวนบ้างไม่ติดก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ทานได้ไหมครับ
เสียงลมเสียงอะไรฮะ
ปกติทานเส้นอะไรครับ
สปาเกตตี้
เรามา detect เสียงลมเมื่อกี้ออกดีกว่า
ก็ได้
โอเคเดี๋ยว
อ๋อเสียงรถเสียงอะไรเงี้ย
ไม่ติดก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ทานได้ไหมครับ
เสียงลมฝูงชนสปาเกตตี้
ปกติทานเส้นอะไรครับ อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วน่าจะ
เฮ้ยให้ดู clean อะ clean มาก
นี่เลยครับตามสัญญานะฮะครับผมรอดยังไงก็ได้บันทึก บะหมี่แล้วนะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ
แหม
นี่
อ้าวอร่อย
เฮ้ยอร่อยมากครับ
กลิ่นเนื้อคือ
อร่อยมากจริง
เชื่อแล้วว่าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ และร้านถัดมานะครับเป็นร้านน้ำแข็งใสครับเป็นร้านที่อร่อยมากเฮ้ยเดี๋ยวดิรอก่อนวางก่อนอะไรวะมันต้องแบบ camera is first ดิวะ
ๆมา
เช็คดีกว่า เหมือนน้ำแข็งใสมันจะดูหน้าตาดีกว่าเราเราเอาน้ำแข็งใสเด่นดีกว่า
ได้เหรอ
ปรับสิครับรออะไรอย่างคุณพี่ นี่เอาน้ำแข็งใสเด่น
เฮ้ย แมวเอาหน้านี่แหละเด่น
น้ำแข็งใสดีกว่าอันนี้เป็นแบบวุ้นๆเลยไปแต่งแสงนิดหน่อย
แล้วจะเอาวุ้นเพื่ออะไรแล้วจะยิ้มไปเพื่ออะไรถ้าจะเอาวุ้น
พอบันทึกละ
โอ้โห
แลกกันดีกว่า อยากกินสีเขียว มันแน่นกระเพาะอะเนาะพักซะหน่อยไหม
พักได้
เล่นเกมดีกว่า
มาเลยเรายังไม่ได้แบบเล่นเลยวันนี้
โอ้ค่ายับนะครับเนี่ยแท็กซี่ตัวนี้
อีกสิครับ
เอ้ยมีคนตายนะฮะ
เฮ้ย ครับ
ตายคู่เลยครับเป็นไงเดินลื่นไหมครับ
โอ้โหมันลื่นอะลื่นปืนลื่นปืนต้องบอกว่าจอทัชสกรีนเขาเนี่ยคุณภาพแบบดีมาก
ตัวเครื่องเขาตัวชิปต่างๆมันทำให้มันลื่นอยู่แล้ว frame rate ก็คือแบบคงที่ด้วยนะ
ได้ครับ
ตั้งแต่ออกบ้านมานี่ชาร์จแบตมาเต็มร้อย
แบบเต็มร้อย
โอ้โหขนาดเล่นเกมขนาดนี้แบตเหลืออะไรครับ
เหลือ116
ขึ้นไปได้ไงครับเนี่ย
เหลือ99เหลือ99
โอ้โหก็คือแบตอึด
ใช่แบตอึดมากครับ
ใช้งานมาทั้งวันทั้งแบบไม่สะดุดแบตก็ดีแล้วเครื่องไม่ร้อนอีกผมว่าตอบโจทย์มากนะ เป็นไงครับวันนี้
อิ่มสุดๆเลยครับ
แต่ละร้านถือว่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
ไหนๆก็มาแบบโลสุดท้ายแล้ว
เราถ่ายรูปกันดีกว่า
เรามาถ่ายรูปแต่ว่าเซลฟี่อะไรมันซ้ำแล้ว
ครับผม
มีใครเดินมา
มีคนนั้น
มีพี่นักท่องเที่ยวน่าจะ
นักท่องเที่ยวครับเขาเป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะผมรู้
โอ้ถ่ายรูปได้เลยครับ
โอเคครับถ่ายตรงได้ดีครับ
เป็นมุมนี้เลยก็ได้ฮะ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ถ่ายดีมาก
ถ่ายดีกว่าคุณเยอะ
อ่ะเอาจริงมุมดีมากแล้วก็มันเบลอ smooth ว่าเฮ้ย
เฮ้ยใจได้ใจได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไม่อันนี้คุณแอบมองผมเหรอ
ทำไมครับ ผมไม่เคยเจอใครหลงตัวเองเท่าคุณเลยนะ
ไม่
ผมจะไปมองคุณทำไม
อันนี้คุณ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันมันปรับได้ครับเบอร์หลังอันนี้เบอร์หลังอยู่อาจจะไม่แน่ใจอุ้ย มองเหรอ
เปล่า
มองทำไมอ่ะ
แดดมันแยงตาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่เอาอย่างงี้
เป็นบางรูป
จับได้คาหนังคาเขาเลยเนี่ย
<laughs>
อ้าวรูปนี้ก็มองนี่
เขาถ่ายจังหวะเดียวกันเลยช่างมันไป